สองเดือนแล้วอันสองเดือนกว่าแล้วว่าซั่นพี่น้องอันเจ้านายบ่ได้จ่ายเงินพวกนางก็เลยสิหาทางกลับบ้าน อันจองตั๋วจังใดซื้อตั๋วจังใดอันเฮ็ดหยังแน่ว่าซั่นโทรมาปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน อ่ะทำงานอยู่ที่โรงแรมนะเป็นแม่บ้านของโรงแรมแล้วก็เป็นหมอนวดทั้งหมดหกคนต้องการสิกลับบ้านด่วนพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสิมาอ่านรายงานสถานการณ์ของการการเป็นอยู่ของหมอนวดในประเทศรัสเซียให้ ทุกคนได้ฟังด้วยครับพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปรายงานข่าวมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียมีความตื่นเต้นกับการเอ่อหิมะตกพี่น้องตื่นเต้นหลายจะว่าบ่ถูกอันหิมะตกในเมืองโซชิตกหลายค่ะเพราะปกติบ่มีหิมะตกในเมืองนี้เด้พี่น้องแต่ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนว่าอันหิมะเป็นจังไดก่อนสิไปรายงานเด้อพี่น้องเด้อ หิมะตกขาวโพลนพี่น้อง ตอนนี้อยู่บนบนยางกำลังยางไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บนสะพานกำลังเดินไปทำงาน อันนี้เป็นอัน วิวทางล่างนี่พี่น้องเห็นอันเลยตึกเลยตึกข้างหลังไปนั่นที่เป็น ทะเลได้อพี่น้องนะเป็นทะเลดำเมืองโซชิพี่น้องเห็นปะ เป็นทะเลดำ ทะเลดำเมืองโซชิ ก็จะให้พี่น้องเบิ่งอันบรรยากาศก่อนก่อนสิรายงานข่าวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอีกฝากฟังหนึ่งพี่น้อง ข่าวโพดเลย เดี๋ยวสิบอกข่าวสู่ฟังเด้อพี่น้องรอบแป๊บเดียว เห็นอันหลังคาขาวๆจังสันพี่น้องเห็นบ่มีแต่หิมะเด้อนั่น ขาวโพดขาวโพดจังสันเห็นบ้านนั่น หิมะล้วนๆ ต้นไม้ไม่ใช่หิมะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสิมารายงานสถานการณ์ล่าสุดของเอ่อเกี่ยวกับ หมอนวดที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศรัสเซียได้พี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้ก็ มีเขาโค้งว่าสิดีขึ้นพี่น้อง ตาม ตามเอ่อความคิดเห็นของหลายๆคนและก็ตาม คนที่ว่าอันคาดคะเนนะพี่น้องคาดคะเนหลายๆคนว่าไอ้ เรื่อง ยูเครนกับรัสเซียน่าจะจบประมาณพฤษภา ที่ดีขึ้นพี่น้องแต่ว่ากันนั่นล่ะพี่น้องผมมีไผสามารถที่คาดเดาอัน คาดเดาจิตใจของอันพ่อใหญ่ปูตินได้หรอกพี่น้อง ย้อนหยังมาตีคนเรามันอย่างยาก คาดเดายากพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสิมาเว้าเรื่องไอ้น้องที่อยู่บนภูเขาเมื่อวานโทรมาหาผู้ใหญ่บ้านรัสเซียประมาณหกคนอยากกลับประเทศไทยมาปรึกษาเรื่องอันการซื้อตั๋วจองตั๋วนะพี่น้องอันบนภูเขานี้ห่างจากบ้านเราประมาณห่างจากอันเมื่อที่คอยอยู่เนี่ยประมาณนั่งรถไปสองชั่วโมงเขาเรียกว่าตรงนั้นจะเป็นพวกเอ่อแหล่งท่องเที่ยวคือสำหรับเมืองหิมะพี่น้องเป็นเป็นหิมะเป็นภูบนภูเขาสำหรับเล่นสกีแต่ว่าในเมืองนี้เมื่อนี้เห็นว่าบรรยากาศของหมู่ข่อยบรรยากาศดีดีหิมะตกเป็นขาวลงเอกเล็กอยู่พี่น้องนี่ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าอันไอ้น้องที่เจ็ดคนโทรมาหาผู้ใหญ่บ้านรัสเซียเมื่อวานนี้มีปัญหาเรื่องคือทางโรงแรมทางโรงแรมบ่ได้จ่ายเงินพี่น้องไม่ได้จ่ายเงินเดือนประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าแล้วก็เลยสิหาทางกลับบ้านว่าสั่นบางปัจจุบันนี้ก็เลยมาปรึกษาผู้ใหญ่บ้านรัสเซียว่าสิเฮ็ดจังไดดีสิจองตั๋วจังไดค่าตั๋วจังไดเจ็ดคนพี่น้องเอ่อน้องที่ทำงานเป็นแม่บ้านก็มีนะแม่บ้านโรงแรมแล้วก็เป็นหมอนวดในโรงแรมมาแบบว่าอันบางคนก็บ่มีวีซ่าบางคนก็มีวีซ่าแต่ว่าเจ้านายบ่อันจ่ายเงินพี่น้องมันก็เลยมีปัญหาเรื่องกับเอ่อหมอนวดถึงสิอันคอยคาดว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นพี่น้องประมาณเดือนพฤษภาคมแต่ว่ามันก็ยังอันบ่สามารถที่จะส่งเงินได้ดอกพี่น้องตอนนี้คอยว่าเพราะว่าตอนนี้หมอนวดต้องการส่งเงินกลับบ้านมากกว่าเพราะว่าคนอยู่บ้านครอบครัวเฮามันมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้วค่าใช้จ่ายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพี่น้องแต่ว่าเงินมันมันต้องจำเป็นต้องส่งทุกเดือนมันก็เลยอันส่งเงินบ่ได้ถึงเดือนพฤษภาคมจะดีขึ้นแต่บ่รู้ว่าอันว่าสิถึงฮอดเดือนพฤษภาคมทางบ้านสิทากินบ่นะพี่น้องเอ้ยเอาให้จังได๋บัดที่นี้ก็เลยสิมารายงานให้พี่ๆน้องๆรู้เด้อเดี๋ยวสิมาเว้าสู่อีกพี่น้อง